สวัสดีค่ะฝากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภาพสุขคนวันนี้ไปนวันน้องวันนี้ไปโรงเรียนค่ะ
วันนี้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ วันนี้วันที่ห้านะคะ พี่น้องขาวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมนะพี่น้อง อากาศอุ่นขึ้น เดี๋ยวใส่ก็จะไปทำงานวันนี้เลยใส่ชุดนี้ อากาศอุ่นขึ้นน้องเมลีเปลี่ยนเป็นใส่ชุดสีฟ้านะพี่น้องคะ
น้องเดิน school by myself.
เออชุดสีฟ้านี่เป็นชุดสำหรับหน้าหน้าร้อนพี่น้องคะใส่จะให้ดูเนาะนี่ที่โรงเรียนน้องเมลีจะมีชุดไอ้หน้าร้อนจะเป็นชุดแบบนี้ถ้าไม่ใส่คาร์ดิกันก็ได้นะเมลีเนาะหมายถึงว่าไม่ใส่เสื้อคลุมก็ได้
Mm-hmm.
คือมันจะแบบว่าทำให้เด็กเย็นสบายประมาณนี้นี่จะเป็นชุดหน้าร้อนเนาะเขาจะเริ่มใส่
ชุดแน่นอน
จ้ะเริ่มใส่กันเดือนพฤษภานี่แหละน้องเมลีเพิ่งเริ่ม บางคนเขาก็ใส่เร็วกว่านี้เพราะถ้าเขาไม่หนาวนะนี่นะจ๊ะเนาะแล้วก็ใส่รองถุงเท้าเหมือนเมลีใช่ไหมคะ
Don't worry, I've got short.
เอ้ยน้องเมลีอย่ายกขึ้นสิลูก
Well, I got short.
ก็รู้อยู่แต่ว่าอย่ายกเท้าขึ้นเข้าใจไหมอันนี้เป็นชุดหน้าหนาวพี่น้องชุดหน้าหนาวจะเป็นเต็มๆแบบแบบว่าใส่เสื้อขาวก่อนใส่เสื้อสีขาวก่อนเนาะแล้วก็ใส่ชุดชุดเหมือนชุดเดรสนี้ทับพี่น้องชุดตัวนี้แล้วก็ใส่เสื้อคลุมทับอีกรอบอันนี้มันจะร้อนเกินไปสำหรับหน้าสำหรับหน้าร้อนนะนะคะสำหรับสปริงตอนนี้แหละสปริงกำลังจะเข้าหน้าร้อนเนาะปลายปลายสปริงเดี๋ยวเดือนมิถุนาก็จะเข้าหน้าร้อนนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะเนาะไอ้น้องเมลียืนตรงๆจ้ะยืนตรงๆยืนชัดๆเดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูป one two three แป๊บสี่เอาไว้สวยๆแล้วไปโรงเรียน
I walked to school by myself today.
จ้ะ
Halfway.
เดี๋ยวแม่ไปทำงานนะวันนี้นะ
Yeah.
จ้ะนู่นไปแล้วพี่น้องผู้สาวเดินไปส่งนางทุกวัน <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีหรอกจ้ะเดินไปโรงเรียนกลับมาแล้วจ้ะพี่น้องคะไปส่งลูกแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องจะต้องมาตากผ้าทุกวันไม่ใช่ทุกวันเราเกือบพี่น้องเกือบทุกวันเนาะบ้านเราจะซักเหมือนกับวันเว้นวันเลยวันนี้เป็นชุดของผ้าเช็ดตัวพี่น้องคะนั่นล่ะนี่คือภารกิจอย่างแรกเลยถ้าไซจะต้องไปทำงานแต่เช้าไซต้องตากให้เสร็จก่อนไปส่งลูกแต่นี่คือไปวันนี้จะไปทำงานฟาร์มเนาะพี่น้องคะคือไปตอนไหนก็ได้เพราะว่าพ่อไม้เขาทำไปก่อนอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะอันนี้ใส่กลับมาถึงถึงได้มาตากพี่น้องคะ จากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องคะทรายจะตอบคำถามให้ทุกคนฟังว่าทำไมตากผ้าไม่ใช้ไม้แขวนเพิ่นว่าเนาะพี่น้องคะ ไม่ใช้ไม้แขวน ที่อังกฤษเนาะ ร้อยทั้งร้อยเลยล่ะพี่น้องคะ จะไม่ใช้ไม้แขวนเนาะพี่น้อง ร้อยทั้งร้อยเลยเขาจะไม่ใช้ไม้แขวน เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องคะ เพราะว่า แดดที่อังกฤษนะพี่น้องแดดที่นี่จะไม่แรงเหมือนบ้านเราพี่น้องคะเวลาใช้ เวลาตากเนาะหมายถึงจะต้องคลี่ผ้าออกให้มันกว้างโดนแสงโดนลมโดนแดดให้มากที่สุดมันจะได้แห้งเร็วพี่น้องเนาะแดดที่นี่เนี่ยมันแบบว่า อ่อนๆพี่น้องเห็นแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้มันไม่ร้อนดิตอนนี้ก็ประมาณเก้าองศาเนาะก็จะร้อนขึ้นช่วงบ่ายประมาณสิบหก สิบเจ็ดองศาเนาะพี่น้องที่อังกฤษก็จะไอ ตากผ้าได้ตากผ้าข้างนอกได้ในช่วงที่สปริงเนาะสปริงที่มันมีแดดนะแล้วก็ช่วงหน้าร้อนทีนี้ถ้าเข้า ช่วง ฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะ autumn แล้วก็ช่วงหน้าหนาวมันจะเย็นเนาะถึงไม่มีแดดก็จะตากไม่แห้งเพราะมันชื้นข้างนอกนะจ๊ะเนาะนั่นแหละที่เราไม่ใช้ไม้แขวนเหมือนใส่เหมือนที่ใส่บอกมันจะต้องคลี่ผ้าออกให้ ให้โดนลมให้โดนแสงให้มากที่สุดมันถึงจะมันถึงจะ แห้งเร็วนะพี่น้องไม่เหมือนบ้านเราแขวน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 ไว้ติดติดติดกันแป๊บเดียวก็แห้งบ้านเราเพราะว่ามันอันนั้นเพราะมันแดดแรงเนาะพี่น้องขาแล้วก็ที่นี่บางครั้งถ้าลมนะพี่น้องถ้าเราแขวนนี่ลมก็จะพัด มาจุ่มกันได้พี่น้องแล้วก็มันจะแห้งหมายถึงความแห้งนั่นแหละเหตุผลของเขาก็คือแค่ว่ามันแห้งช้าแล้วก็หรือไม่ก็โอ้ยหลายวัน หรือไม่ก็ไม่แห้งกันสิเนาะพี่น้องอาจจะใช้เวลานาน ถ้าใช้ไม้แขวนคือเขาไม่นิยมใช้ไม้แขวน ในการตากผ้าเนาะจะใช้จะซักผ้าแต่ละชุดก็ประมาณแค่นี้ อ่าโดยโดยทั่วไปก็แค่ให้มัน โหลดเดียวนะหมายถึงว่า ตามน้ำหนักของเครื่องซักผ้าอันนี้โหลดวันนี้ไม่ไม่หลายชิ้นแต่ว่ามันหนักเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นชุดผ้า ผ้าเช็ดตัวนะนะจ๊ะมันก็ได้แค่นี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องค่ะแต่ ไอ้ซักผ้าวันนี้เนาะนั่นแหละเนาะพี่น้องมันแตกต่างกันจ้ะ จะเหมือนบ้านเราไม่ได้เนาะ ร้อยทั้งร้อยเลยล่ะแต่ว่าคนอื่นทรายไม่รู้นะที่อังกฤษที่ทรายเห็นมานี่ ญาติญาติไมเคิลหรือเพื่อนทรายหรือใครนี่ ก็ ไม่ใช้ไม้แขวนนะพี่น้อง นั่นแหละเหตุผลทรายถามคุณย่าก็ก็อย่างนั้นแหละตอนมาแรกๆทรายก็ เหมือนทุกคนเนี่ยแหละทรายจะทรายว่าย่าใช้ไม้แขวนได้ไหมแกบอกว่าใช้ได้แต่ว่ามันมันจะแห้งเหรอเนาะหมายถึงว่าแล้วเวลาลมนะพี่น้องมันจะลมแรงที่อังกฤษเนาะเห็นไหมต้องได้ใช้เพกหมายถึงว่าที่หนีบผ้าหลายๆเนาะเวลามันลมนี้มันจะลมแรงมากมันจะถ้าใช้ไม้แขวนจะตีทับกันไปทั่วนะพี่น้องนั่นแหละเขาเขาไม่ใช้กันพี่น้องถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าฤดูใบไม้ร่วงเขาก็จะอบเอา อบแห้งพี่น้องถ้าถ้าหน้านั้นแต่ถ้ามีแดดแบบนี้เอามาตากแดดลดกันค่ะ กันกันใช้ใจไฟในการอบนะไปพี่น้องไปฟาร์มวันนี้ขับรถไปฟาร์มประมาณ อืมสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะป่ะพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง แกะน้อยออก ออกไปหมดแล้ว หมายถึงเอาออกไปทุ่งหมดแล้ว เราก็จะทำความสะอาดออกพี่น้อง ตอนนี้ไม้ก็ steam clean เบิ่งสะอาดแล้วเห็นบ่นะเรา clean ออก steam clean พี่น้องค่ะ เมื่อเช้านี้เพิ่นก็คนนึงขับ ไม้ยืนบนนี้นะพี่น้องค่ะ แล้วคนนึงก็ขับ ยื่น หมายถึงยื่นขึ้นไปให้ไม้ทำความสะอาดนะคะ ตอนนี้ข้างล่าง นี่แหละงานวันนี้ก็อันนี้แหละจ้ะ steam clean นี่แหละ งานวันนี้ นี่แหละจ้ะ แต่ก่อนก็จะเป็นอะไรนะ แกะเนาะ ตอนนั้นแกะน้อยอยู่ ไม้พื้นก็สะอาดด้วยพี่น้อง นี่เห็นไหมฝั่งนี้ ตอนนี้วัวออกคอกหมดแล้วนะคะ หมายถึงว่าเอาออกไปปล่อยทุ่งแล้วเจ้าของเขาก็มาเอาแล้วเนาะ งานของเราก็คือทำความสะอาดพี่น้อง นี่เห็นไหม เอาขี้วัวออกหมดแล้วจ้ะ เอาขี้วัวออกก่อนเนาะ ไม้เอาออกแล้ว ขี้วัว แล้วก็จะ steam clean เหมือนฝั่งนู้นจ้ะ เหมือนที่ไม้ทำอยู่ตอนนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่คอกวัววัว steam clean ออกให้หมดแล้วก็จะเอานี้ออกค่ะ เอาเอาเอาที่กั้นออก มันก็จะโล่ง เอาไว้เก็บของ เอาไว้ทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่นะพี่น้อง เพราะว่าช่วงวัวที่อยู่ในคอกก็เฉพาะหน้าหน้าหนาวพี่น้อง ตอนนี้วันเดือนพฤษภาวันที่ห้าที่ทรายถ่ายนี่ ก็คือออกไปหมดแล้ว เจ้าของเขามารับไปหมดแล้วนะพี่น้องเกลี้ยงหมดแล้วเขาก็จะไปปล่อยตามทุ่งกินหญ้าตามทุ่งพี่น้องจ๋า เนาะอัปเกรดฟาร์มให้ดูจ้ะงานไม่หนักจ้ะช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น steam clean เหมือนไม้ทำอยู่นั่นแหละ นี่จ้ะแกะน้อย แกะที่ไม่มีแม่ที่เราเลี้ยงด้วยนมกระป๋อง ตอนนี้เขาหย่านมได้แล้วก็เอาออกมาแบบนี้จ้ะ กินหญ้ากินน้ำเองเห็นปะ แกะน้อย <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล นี่แหละพี่น้องเนาะคิดฮอดน้องเมลี่น้องเมลี่ชอบ อืมเขาก็นอนเล่นอยู่หุ่นจ้ะหุ่น จะไม่เหลือสัตว์ในในคอกแล้วจ้ะ ตอนนี้วัวก็ ออกไปหมดแล้ว แกะก็ออกไปหมดแล้ว อันนี้แกะไม่มีแม่เนาะ หมายถึง แกะที่มีแม่ก็อยู่ฝั่งนู้น ก็อยู่กับแม่เขา